สอนมวยนี่ให้นี่
สอนมวยให้
นี่สมมุติว่านี่เป็นเป้าเด้อเนี่ย
ไม่ได้
ตาเนี่ย จ้องเนี่ย เย็บ เย็บเนี่ย
เย็บ
เออ
เอาเข็มนี่บ่
เข็มนี่ล่ะ นี่
โอ้ย ฝนก็ตก ห่ามึงเอ้ย ยางก็บ่ออกวะ เบ็ดก็สิไปซิด แต่งรอกซะบ่ แต่งใหม่ หาเมียก็อยากสแต็กแต่ปลาค่อ อยู่บ้านซื่อๆ ก็อยากกินปลาค่อ เสื้อผ้าก็บ่ซัก ยากเวียกแต่กูซักเสื้อผ้าก็ได้ ลูกพี่ก็บ่มาวะ ไปไสวะ โอ้
โทษ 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 เฮ็ดหยังเนี่ย
มันหยัง
เฮ็ดหยัง
สิซิดเบ็ดตั๊ว เมียอยากกินปลาค่อ
ซิดเบ็ด
อยู่บ้านซื่ออยากสแต็กปลาค่อ เวียกงานการบ่เฮ็ด หยัง
มาหาเห็ด
หาเห็ดสิ ได้แล้วบ่
หาเห็ดละโงกยัง เขาบอกเห็ดละโงกออกไง
ละโงกอยู่ไส
เห็ดแล้วแถวนี้แหละ
โอ้ย อย่ามาหาไปสวนเขาได้ เขาขี่ไว้อยู่นี่นะ ไม่หยัง ชวนหาเห็ดดิ บ่ว่าง กรีดยางอยู่
ว่าง
เออ
กรีดยางนี่จะไปหาปลาเดี๋ยวนี้
แล้วกรีดยางก็สิไปหาปลาต่อ
เออ ใส่กางเกงนักมวย
ไอ้ เพื่อสิไปตีมวยเนาะ ชิงรางวัลเนาะ
โอ้ย
เขาได้เงินกันเป็นแสนเป็นล้านบ่ ไม่หยัง สิสอนให้ติ ฮะ
กูว่าสิไปเดี๋ยวตีก่อน มันสิได้เตะเหล็ก ไหนมันเหล็กโอ้ย
นักมวยก็ต้องไวตัวเนาะ โอ้ย นักมวย
อยู่ซื่อๆ เลย มันเหยียบเหล็กแล้วเนาะหั่นน่ะ งอแงงอแงอยู่ เตะเหล็ก เห็นบ่เหล็กนี่
เตะจังได๋ นักมวยเขาบ่ได้อยู่ซื่อๆ นักมวยเขา
โอ้ย
โง่แล้ว
ส่งนักมวยบ่คือ เบิ่ง
เป็นติ
โอ้ย
สอนเนี่ยจะเป็น
นักมวยมันต้องนิ่งๆ เนี่ย แงกๆๆๆ อยู่เว้ย
มันสิไปตีมวยชิงรางวัล โอ้ เขาได้ 4-5 พันพอดี ตอนยกกันนะ
ตีเสีย
สอนนะสนะ
อยากตีมวย
เอ้า พอสิว่าคนจะถามศิษย์มีครู ครูไสล่ะ เขาสิว่าจังซั่น โอ้ย มวยก็ได้ เฮ็ดหยัง เบิ่งแน่ เบิ่งสภาพข่อยว่องไวปานนี้ เฮ็ดหยังล่ะ สอนบ่ได้ติ
ส่งบ่คือวะ
บ่คือจังได๋ ให้สอนแน่มันมานี่
สิซ้อมมวยให้ สิสอนมวยนี่ให้นี่
สอนมวยให้
นี่สมมุติว่านี่เป็นเป้าเด้อเนี่ย
ไม่ได้
ตาเนี่ย จ้องเนี่ย เห็นปะ
จ้องหยัง
คู่ต่อสู้เนี่ย
จ้องคู่ต่อสู้
เออเนี่ย ตา สายตาเหรอ
เฮ้ย บัดนี้
เฮ้ย นี่ก็ใส่ขึ้นเลยเลย นี่ บักเอวนี่
อ๋อ นี่คือเป็นคนบ่
เออ สมมุติว่าเป็นคนเนี่ย
เอาเลยบ่
เอาเลย ลองเบิ่งติล่ะ
เฮ็ดไหน
กาดปะติล่ะ
เฮ็ดได้ เฮ็ดได้บัดนี้ เลี้ยวบ้องใด
จ้องนี่ จ้อง จ้อง
จ้องคน
เออ
เฮ็ดได้ต่อบัดนี้
ขาก็ขึ้นไปนี่แหละฮะ
ขึ้นขาพร้อม
เออ
โอ้ เฮ็ดคือแมงม่าน่ะบ่ แมงม่าเขียวๆ น่ะ
โอ้ย กูสิสอนอย่างไรวะ อยู่ซื่อ
ก็สอนมวยเนาะ
นี่ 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 มึงเบิ่งนี่ มึงเบิ่งนี่ เย็บ เย็บนี่
เย็บ
เออ
เอาเข็มนี่บ่
เข็มนี่ล่ะ นี่
บ่เอา
เออ
บอกจะปีกเลย
มึงก็แส่แล้ว มีแส่บ่แถวนี้วะ ว้าย
เตะนำ
เออ เตะขาเนี่ย มันก็ขึ้น นั่น ถือไปเลยก็ ศอกมันก็ไปที่ละนี่
แม่นบ่
เออ เอา ลองเบิ่ง เป็นหยัง
เจ็บหน้าแข้ง
เจ็บหน้าแข้ง มาซ้ำนี่นะ
เตะต้นกล้วยก็บ่ได้ มาเตะต้นยาง บ้าจี้คนนี่แม่
เอาต้นยางนี่ เห็นชนะต้นยางได้ ภาษา 10 ต้นกล้วยก็บ่ย่าน 10 คนก็บ่ย่านไง โอ้ย เอาไหม โอ้ย บักงอกแงก
มันก็โหดร้าย โอ้ย เตะต้นกล้วยบ่ว่ามันเตะต้นยางเว้ย
กล้วยบ่คือดอก เฮ็ดจังซี่นะ โดนน็อกก็ยกแรกมึงอะ
โอ้ ใส่บอกว่าสิให้ข่อย สิสอนมวยให้ข่อยไหม
บ่เป็นดอก กูไปหาเห็ดดีกว่าไหม
โอ้ย มันก็โหดร้ายโพดลูกพี่ เตะต้นกล้วยบ่ว่าเว้ย มาเตะต้นยางวะ